สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องหมื่นไมล์ ชาแนล นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการปลูกถั่วฝักยาวกับแตงกวา ที่อยู่ในถุงนะใช้ถุงเป็นกระถางนะคะไม่ได้ลงดินเพราะดินที่บ้านเรามันไม่ดี ต้องใช้วิธีนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่าเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนๆอยู่นะคะ ได้ประมาณ1อาทิตย์ กำลังแตกนะคะ อายุได้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ แตกไวมาก แต่ยังไม่มีตัวอะไรมากวนนะคะยังไม่มีแมลงมากวนนะคะเพื่อนๆ วิธีปลูกถั่วฝักยาวในถุงนะคะเอาดินใส่ถุงแล้วเราก็ปลูก เพราะว่าถ้าไม่เอาดินใส่ถุงถ้าขุดลงดินเลย ดินมันไม่ดีนะคะมันก็จะไม่ค่อยงามแต่ถ้าใส่ถุงแบบนี้มันจะงามดีค่ะ อันนี้คือแตงกวานะคะ แตงกวา เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือว่าได้กิน ผลของแตงกวากับถั่วฝักยาวนะคะ ลองดูกันว่าเราจะได้กินไหมคะ ดูค้างถั่วฝักยาวของเราทำแบบนี้เลยนะคะ ใช้เชือกฟางขึงค่ะ ใช้เชือกฟางขึง ทำให้ถั่วฝักยาวไต่ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องใช้ไม้ ประหยัดต้นทุนนะคะ ไม่รู้ว่าถ้ามันติด ผลหรือติดฝักติดลูกแล้ว เชือกฟางนี้ยังจะทนได้หรือเปล่า ลองดูกันค่ะเพื่อนๆ ประหยัดงบค่ะ ปลูกไว้ประมาณ20กระถางนะคะ20ถุงนะคะ นี่ เรามาดูกันว่าเราจะได้กิน ผลมันหรือเปล่าค่ะ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็คงจะติดดอกออกผลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีก1 เดือนที่จะถึง ผลมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้ยามว่างยามเลิกงานเราก็มาทำแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ค่ะทำไปเล่นๆเผื่อจะได้กินผลนั่นนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมื่นไมล์ ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อนๆ